สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีนะครับกลุ่มงานควบคุมโรคไม่ติดต่อสุขภาพจิตและยาเสพติดนะครับด้านควบคุมโรคไม่ติดต่อนะครับวันนี้ผมพามา เที่ยวนะครับรับชมแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติของจังหวัดชลบุรีนะครับที่อำเภอศรีราชาอันนี้เขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับเดือนเมษายนเป็นช่วงปิดเทอมของ เด็กๆเขานะครับผู้ปกครองหลายท่านก็พาเด็กๆเข้ามาเที่ยวแล้วก็เล่นน้ำกันนะครับช่วงหน้าร้อนอย่างนี้เด็กๆชอบมากเลยเล่นน้ำนะครับเราดูด้านหลังนะครับเด็กก็เล่นกันเต็มไปหมดเลยนะครับ ครับในแต่ละปีนะครับเด็กๆหลายคนจะต้องสูญเสียจากการ เหตุจมน้ำนะครับในจังหวัดชลบุรีเราก็มีจุดเสี่ยงหลายจุดเช่นบ่อน้ำคูคลองนะครับอ่างเก็บน้ำต่างๆทะเลนะครับที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสำคัญของจังหวัดชลบุรีเรานะครับ เอ่อเพียงแค่ไม่กี่วินาทีนะครับจากการคลาดสายตาของผู้ปกครองนะครับ จะทำให้เกิดอุบัติเหตุกับเด็กๆได้ ในกรณีอย่างนี้นะครับเราต้องหาวิธีการหรือเสริมสร้างหรือวัคซีนให้กับตัวเด็กๆที่จะทำให้เด็กๆเขาเนี่ย ช่วยเหลือตัวเองได้ในกรณีคับขันนะครับต่อไปนี้เดี๋ยวจะมีวิธีการที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยเขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้จะได้ไม่เกิดเหตุจมน้ำจะช่วยชีวิตหรือว่าจะเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำได้อย่างไรนะครับ
ชนจากการจมน้ำ แล้วรู้ไหมคะว่าเราจะป้องกันเด็กๆจากการจมน้ำได้อย่างไร ไม่ยากค่ะ เพราะเราเริ่มต้นได้จากที่บ้านเราเลยค่ะ เด็กอายุ ห้าถึงสิบสี่ ปี มักเสี่ยงกับการจมน้ำในแหล่งน้ำในชุมชนใกล้บ้าน อย่างแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร คลอง หนอง หรือบึง ดังนั้นการป้องกันการจมน้ำในเด็กโต จึงมีแนวปฏิบัติคือ ลอยตัว ชูชีพ ช่วยเหลือ ปฐมพยาบาล จัดการแหล่งน้ำเสี่ยง โดยเริ่มที่ หนึ่ง สอนให้เด็กๆลอยตัวในน้ำได้ สอง ต้องใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งที่โดยสารเรือหรือเดินทางทางน้ำ สาม เตือนเด็กๆห้ามกระโดดลงไปช่วยคนตกน้ำ แต่ช่วยด้วยการตะโกน โยน ยื่น คือ โยนสิ่งของที่ลอยน้ำได้ ให้คนตกน้ำจับเพื่อช่วยในการลอยตัว เช่น ถังแกลลอนพลาสติก ขวดน้ำพลาสติก ห่วงชูชีพ ยื่นวัสดุให้คนตกน้ำจับเพื่อดึงให้คนตกน้ำเข้าฝั่ง เช่น ไม้ เข็มขัด เสื้อ กางเกง ผ้าขาวม้า สี่ เมื่อช่วยคนจมน้ำขึ้นมาแล้ว ห้ามจับคนจมน้ำพาดบ่า แต่ให้เป่าปากและกดนวดหัวใจ ห้า จัดการแหล่งน้ำเพื่อความปลอดภัย เช่น สร้างรั้ว ติดป้ายเตือน และจัดให้มีอุปกรณ์สำหรับช่วยคนตกน้ำ เช่น ถังแกลลอนพลาสติกเปล่าผูกเชือก ขวดพลาสติกเปล่า หรือไม้ อย่าลืมนะคะ มาสอนเด็กๆให้รู้จักแนวทางปฏิบัติการลอยตัว การใช้เสื้อชูชีพ การให้ความช่วยเหลือ การปฐมพยาบาล และการจัดการแหล่งน้ำเสี่ยง เริ่มต้นที่บ้านแล้วขยายไปสู่ชุมชน เพื่อป้องกันการจมน้ำในเด็กกันนะคะ
เพื่อหยุดการสูญเสียของเด็กๆของพวกเรานะครับ เราก็อยากให้ทุกคนนะครับ จากที่ได้รับชมรับฟังสาระความรู้ อยากให้นำเอาความรู้เหล่านั้นนะครับ ไปบอกเด็กๆ ไปสอนเด็กๆ ไปสอนเพื่อนๆ ลูกหลานของเรานะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้าใจนะครับ แล้วก็สูญเสีย เด็กๆของเราที่เป็นพลังเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าเป็นพลังที่สำคัญในวันข้างหน้านะครับ ด้วยความปรารถนาดีนะครับ จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีนะครับ กลุ่มงานควบคุมโรคไม่ติดต่อสุขภาพจิตและยาเสพติด สวัสดีครับ